ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเดือดพล่าน MG EV ยังคงทะยานอย่างแรงในเดือนสิงหาคมเดินหน้าครองอันดับหนึ่งด้วยยอดจดทะเบียนถล่มทลายใครกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าใหม่อาจต้องหยุดอ่านข่าวนี้ก่อนเพราะมีหลายประเด็นที่อาจเปลี่ยนความคิดของคุณเกี่ยวกับตลาด EV ไทยไปเลย บริษัท SAIC Motor CP จำกัดและบริษัท MG Sales ประเทศไทย จำกัดผู้นำเข้าและจำหน่ายรถยนต์ MG ได้เปิดเผยว่าทั้งสองบริษัททำยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้า EV ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ได้สูงถึง 2,230 คันทะยานขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าประเทศไทย อีกทั้งเมื่อรวมระหว่างเดือนมกราคมถึงสิงหาคมมีตัวเลขทะลุ 15,783 คันเติบโตจากปีก่อนถึง 70% เลยทีเดียวนี่คือจังหวะขาขึ้นที่หลายคนจับตามอง แต่หลายคนอาจสงสัยว่าความสำเร็จนี้มาจากอะไร MG ระบุชัดว่าหนึ่งในหัวใจสำคัญคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าผ่านมาตรฐานการดูแลหลังการขายและการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการคนไทยยกตัวอย่างที่โดดเด่น MG เป็นแบรนด์เดียวในไทยที่กล้ารับประกันแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูงมอเตอร์ขับเคลื่อนและชุดควบคุมตลอดอายุใช้งานหรือที่เรียกว่า Lifetime Warranty แต่ไม่ใช่แค่นั้นเพราะ MG ยังลงทุนอย่างต่อเนื่องในคลังอะไหล่พร้อมส่งถึงมือลูกค้าภายใน 24 ชั่วโมงเสริมด้วยโชว์รูมและศูนย์บริการกว่า 125 แห่งทั่วประเทศที่เตรียมขยายเพิ่มเติมต่อเนื่องนี่คือยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับการสร้าง MG EV Ecosystem ให้แข็งแกร่งและครบวงจรในทุกด้านทั้งในส่วนการขายและบริการหลังการขาย สำหรับผลิตภัณฑ์ปัจจุบัน MG มีรุ่นให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็น MG4 ELECTRIC ที่ทำสถิติยอดจดทะเบียนสูงสุดในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา MG S5 EV รุ่นใหม่ล่าสุดไปจนถึง MG IM6 ที่ช่วยตอกย้ำภาพลักษณ์ของรถ EV คุณภาพในราคาที่แตะต้องได้ง่าย MG พยายามตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกรูปแบบตั้งแต่มือใหม่หัดใช้รถไฟฟ้าจนถึงคอเทคโนโลยีตัวจริง สูยิน กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดให้ความคิดเห็นว่ายอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าเหล่านี้สะท้อนถึงความทุ่มเทของ MG และความไว้วางใจจากลูกค้าจุดแตกต่างที่ทำให้ MG ทิ้งห่างคู่แข่งคือความสามารถในการปรับตัวได้ฉับไวและพร้อมรับทุกความเปลี่ยนแปลงของตลาดอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม ประเด็นที่หลายคนยังถกเถียงกันไม่จบคือคุณคิดว่าการแข่งขันของรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดไทยจะดุเดือดขึ้นอีกแค่ไหน แล้วบริการหลังการขายของ MG จะยังรักษาความประทับใจนี้ได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่หรือคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้บริการ EV จากแบรนด์อื่นที่อยากเปรียบเทียบ มาร่วมแบ่งปันความคิดเห็นหรือมุมมองที่แตกต่างได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะนี่คือประเด็นที่หลายคนไม่พูดถึงแต่สำคัญกับอนาคตของ EV ไทยไม่น้อยเลยทีเดียว